มาถึงก็เอาเลยวะมันมาแย่งกล่องทองกูทำไมเนี่ย
ผมว่าผมเพิ่งเข้ามาเล่นได้ไม่นานผมเล่นดาบก่อนเลย
เดี๋ยวนั่นมันแอคชั่นป่ะน่ะ มองไม่เห็น
เฮ้ยมันไม่ได้คะแนนนะ เรียกว่าอะไรอะ มันจอดเหรอ
เฮ้ยมันดรอปสมอ
มันดอกสมอเลยเหรอ
ใช่เอ้ยธงหัวใจป่ะน่ะ
งั้นเดี๋ยวผมดีดตัวไปเลย
ดีไปเลยดีไปเลยเดี๋ยวพี่นวดให้ มันกล่องทองของกู
ที่มันเปิดไมค์ออโต้ด้วย มันบอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันยิงกูตายมันยิงกูตาย
อุ้ยพี่ยิงไอรอนว่ะ มีคนตาย มีคนตายเพราะโดนไอรอนพี่
แสดงว่าตายหมดแล้วพี่แสดงว่าตายหมดแล้วผมฆ่าไปสองพี่ฆ่าหนึ่ง เฮ้ยกระสุนเยอะพี่เอ้ย
ไม่สนใจเดี๋ยวเราสร้างเซิร์ฟใหม่
ผมตาย ผมช่วยเองเป็นเรื่องจริง 你好，你好，你好，你好吗？ <laughs> ตลกเลยพี่ บอกไอ้คนดีในเหี้ย
<laughs> มึงกดไมค์ในเกมไหมอะ
พี่ไปบอกไม่ผมอยู่บนเรือผีไงผมก็แบบไปเกียมมันไง พี่อยากลองไปบอกมั้ยล่ะ ผมอยู่เรือให้ลองไหม ผมไปบอกอีกรอบว่า ขอเปลี่ยนปืน
วิทย์ใหญ่เลยวะวิทย์ใหญ่เลยวะ เออพี่ตาย เออพี่รีบเกิดเรือไม่เป็นไรมาก
อย่าอย่าอย่า
อย่าอย่าอย่า
เหี้ยไอ้สัส
<laughs>
เรือเรารั่วเยอะไหมอะพี่
เฮ้ย
อืมอืม
มันก็ตายมันก็ตายมันโดนกูยิง
มันเอากูยิงมันก็ตายมันตายสองเหรอโอ้ยตายหมดเลยนี่
ตายหมดตายหมดตายหมด
เรือรูเยอะไหม
บอกดิว่าบอกว่ามึงเอากล่องไปเลยเดี๋ยวกูจะหนี
พี่เรา เยอะเยอะจะจมอยู่แล้วผมก็รูรูกระสุนมันมานิดหน่อย
โอ้ชื่อแม่งก็ Pirate Squad แป๊บเท่
เฮ้ยเรือเราแหลมมัน แต่ว่ามันยังไม่เกิดนะ
ยังยังยังเดี๋ยวมันจะตามมาเนี่ย
เหี้ย
จบมา
คือได้ได้ยินเสียงน้ำเสียงน้ำโคตรชัดเลย เสียงไฟไหม้
อย่า
อย่า
เออ จมไหมยัง ต้ามันจมยัง
จมแล้ว ผมตัวบักกับเรือปะ ช่วยชีวิตพอดีเลย
บังคับเรือต่อเลย
มันบอกว่ามันจะเอาเรือเล็กหนีพี่
โอเค
มันบอกว่าเดี๋ยวกูไปรับเอง กูอยู่นี่
กูอยู่นี่
<laughs>
แล้วแล้วแล้วมึงอยู่ไหนกันวะ
แล้วแล้วมึงอยู่ไหนกันวะ
เหี้ยชิบหาย
มันบอกมันมีคนแบบจะไม่เกิด ที่มันน่าจะตัวบั๊กกับเรือหมดแหละ
โอเค
ที่มันมี
เจอละก็
ธงเจ็ดสี่
พอดีเราไปริปเปอร์พอดี
ต้องยิงแบบบั๊กอะพี่ มันบอกว่ามันอยู่บนเกาะอโพส พี่ลองไปฟังเสียงมันดิเสียงมันบั๊กอะ
พี่ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเหรอ
ไปดิเองจะยิงแบบแบบอะไรอะไปยิงเลยพี่ได้กล่องริปเปอร์มาแล้ว
มันอยู่เกมเล่นเกมอโพสพี่ ผมได้ยินเสียงมันอ่ะ มันบอกว่ากำลังมาพาราไดซ์สตรีท
โอ้โหได้ยินทุกทุกคำเลยเหรอ
ใช่พี่ทุกคำเลยที่มันเปิดมาในเกมคุยกันอ่ะ
ไปไปไป
พี่จะขับไปอันนั้นปะล่ะ
ไม่พี่ขับไปขายก่อนเลย
บอกว่าไอ้เฮียกูเกิดไกลไอ้สัตว์เอ๋ย
<laughs>
ไอ้เฮียกูเกิดไกลมากแต่กูเห็นเรือมาแล้ว เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
เออให้มันตามมาเดี๋ยวมันก็มาหาเรื่องแหละถ้างั้นอ่ะมันน่าจะแค้น
ให้ผมผมผมอยากอยู่ฟังเสียงพี่วะ อย่าตายนะเพื่อน
มีคำว่าอย่าตายนะเพื่อนด้วยเหรอ
รักษากล่องเท่า เออ
โอ้โห
อย่าตายนะเพื่อนรักษากล่องเท่าชีวิต
กล่องอะไรวะ มีกล่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันหัวร้อนใหญ่เลย แสดงว่าเดี๋ยวมันต้องกลับมา
มันจะมาเอากล่องนี้เดี๋ย ตอนพี่ตายชื่อแม่งก็ Pirate Squad Z ว่ะ <laughs> ว่างั้น เหี้ย
พี่ได้ยินสุดได้ยินเสียงมันพูดปะ
ไม่ได้ยินพี่ไม่ได้บั๊กเหมือนเอง
ไม่หมายถึงเสียงไมค์ปกติมันได้ยินไหม
ได้ยินดิ พี่ยังบอกอยู่เมื่อกี้มันพูดในเรือผีกับพี่ อ่าวะ
มันบอกว่าจากจากจากผู้ยิ่งใหญ่ไอสัตว์
<laughs> จากผู้ยิ่งใหญ่อ๋อเรือจมเหรอ
จาก เออ เออเรือจม มันบอกว่าอยู่แก้วลอยเอาโพส
แกนลอย <laughs> มันถามว่าแกนลอยเหรอ
แก้วลอยเอาโพส
แกนลอยเอาผม
ไม่ไหวพี่ผมขอไม่ไหวแล้วอะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ไหว แล้วอย่า
ชื่อเสียงหมดเลยสัตว์โฆษณาแกนลอยเอาโพส
จี้ใจเย็นจะก็เกี้ยว พี่ผมจะลอยว่ะ
เกียนเลียนเอาโพสหรือเปล่าไอ้สัตว์เอ้ยแกนลอยเอาโพส
ผมไม่ไหว
จากอะไรนะจากผู้ยิ่งใหญ่อะ <laughs> เกตธงเกตสี่
จากผู้ยิ่งใหญ่
จากผู้ยิ่งใหญ่
เขาขอมา
เรือคนไทยเว้ยเมื่อกี้
พี่มันปั่นอ่ะ
จากผู้ยิ่งใหญ่ไอ้เหี้ยเรือธงธงเกตสี่
คือแบบว่าคือผมคือผมตลกมันพูดอ่ะ
ไอ้ เออ
ผมก็ว่าจากผู้ยิ่งใหญ่
ไอ้เหี้ยหาวะ เอาโพสอะไรนะอะไรเอาโพสอะไรนะ
แกอะไรนะแกแกลอยเอาโพส
กันเหรอ
แกลอยไปเลย
เราต้อง drop สมอแล้ว ตามแบบจบ
ของรักษาเรือ ต้องยกอย่างอื่นไปก่อนแล้วก็ไปดับตรง เดี๋ยวผมรอจากผม
ปักธงแล้วใช่ปะ
ใช่
แกนลอยเอาโพสอุ้ยเซิร์ฟ หวานหวานกล่องทอง มันอยู่ไหนนะอัปเดต
แกน
ล่าสุดอะ
แกนลอย
อยู่แกนลอยเหรอ
แกนลอยแกนลอยมันมันจะมาจากแกนลอยลงมาสู่พันเดอร์
<laughs>
แกนลอยลงมาพันเดอร์
ไปแวะทักทายมัน
มันมันมันจะมาพาราไดซ์สปริง ผมเห็นแล้วมันแล้วพี่
ใช่เหรอ
<laughs> เออ
โดนไม่เข้าวะ
คือตรงฟอร์ดแดมอะ มาจากทางแกนลอยเอาโพส
<laughs> แกนลอย
<laughs> พี่กี้
รู้จักแกนลอยไหมน้องๆวันนี้ต้องซื้อตั๋วกันแล้วนะ ใครใคร ใครจะเอาของรางวัลนะครับ ใครจะแบบว่าลุ้น
นั่นน่ะเรือมันปะตรงฝั่งนี้ใช่ไหม
ชัดเลย
เอ๊ะหรือมันคนละลำมันวะ
เฮ้ย
มันมาถึงเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ลมส่งไง
เฮ้ยไม่ใช่คนละลำ
สวัสดีคุณนิงซ่าฮะ
อีกลำอีกลำนึงมันอยู่ตรงฟอร์ดอะลำมันอะ
เอาไปหาลำมันนี่ลำนี้ปล่อยไปดิ
อืม
ลำมันตัวเรือไอเนี่ยแอชเชนอ่ะอันนี้ใช่ปะ ใช่นะลำนี้แหละ
เหมือนตัวเรือธรรมดาอ้าวลำนี้เหรอ
ลำนี้แหละแอชเชนเนี่ย
พี่ว่าใช่ผมว่าใช่
ก็พี่ดูแล้วมันแอชเชนไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวพี่ซีรีส์ไฟเยอร์ดีกว่าวะ
พี่ต้องไปบอกกับผมเลย
เออ เดี๋ยวไปบอร์ดด้วยกันก็ได้
เอาปลาไปกินเลยปะล่ะ
ปลาอะไรอ่ะไม่ใช่ปลาแล
ไม่ใช่ปลาอะไรอะ
อ๋อไอปลานี้เหรอ
พี่เอาไปสองตัวปะ
ทอดอันนี้ก่อนไหมอ่ะ
ไม่พี่เอาไปสามตัวก่อนนะนะผมเอาสับปะรดไปแล้วพี่เอาไปสามตัว
เองเอาไปตัวนึงดิ
ผมมีเนื้อแล้ว
เอาเหรอ งั้นพี่ซัดเลยนะ
ผมมีเนื้อหมูกับเนื้อซอมบี้
<coughs> ได้เลย
ใช่เรือมันเหรอลำนี้แน่นะ
มันต้องใช่ดิวะ
ใช่ไม่ใช่อาเชน
ฮะ เออว่ะ
นี่ไม่ใช่
เฮ้ยจะยิงมันเหรอ
ขับเรือไป ไม่ยิงผมไปบอก
แล้วเรือมันอยู่ที่ไหนอะ
ทางฟอร์ดอะมันมาจากทางฟอร์ดอะพี่
ปอดไหน
ฟอร์ดอแดม
ปอดแดมเหรอ
อืม
ดูแมปก่อน บอร์ดแดมก็อยู่ เอ็น อี เอ้ย เอ็น ดับเบิลยู เอ้ย เอ็น อี ถูกแล้ว นั่นไงนั่นไงมันอยู่หน้าเรือมึงเลยใช่เปล่าลำนั้นเปล่า
ผมมาขโมยเชลำนี้แบบ
ส่องกล้องไปดิ ใช่ใช่ นั่นแหละนั่นแหละเจอแล้วเจอแล้วของจริงอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย อันนี้ของจริงเลยอยู่หน้าเรือมึงเลยอ่ะมึงเห็นปะ <laughs> เจอแล้วไอ้สัตว์ผู้เป็นใหญ่
อ๋อเห็นแล้ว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 
กูเจอผู้เป็นใหญ่แล้ว เออ โอ้โหแต้มอย่างเยอะครับ สองหมื่นเลยเหรอ คุณซีรอส แต้มคุณจะเยอะไปแล้วคุณต้อง ticket all แล้ววันเนี้ย แต่คุณจะซื้อไม่ทัน
มันบอกมีคนมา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  บอกนะที่ไรผมเขาทุกทีเลย มันคิดว่าเราจะไปออฟโรดมันจะไปดักเรือเราพี่ พี่ผมไปบอด เฮ้ยพี่ผมได้ยินเสียงคน
กระสุนแม่งไม่พอด้วยไอ้เหี้ย
โอ
เอางี้เดี๋ยวเราไอปอนหาขวาสุดเดี๋ยวเราดิฟเรือยิงมันเลยเอางี้เดี๋ยวเราไอปอนหาขวาสุดเดี๋ยวเราดิฟเรือยิงมันเลย
้
นี่ <laughs> ดิฟเรือยิงมันวะ
ใช่ปะ ขวาสุดเลยปะ
รีนหน่อยตา เฮ้ยมันจะดิฟเรือยิงไอ้สัตว์มันจะหักขวา
เนี่ย
มาดิไอ้สัตว์
เก็บใบล้อเลยเก็บใบล้อเลย
อุ้ยดิฟจริงดิฟจริงไอ้ตามคำสั่ง
<laughs> พี่เรานี้ผมไม่ได้ยินเสียงแต่พี่ได้ยินนะ
ไอ้สัตว์ ดิฟจริงไอ้เหี้ยนิ่งเลยดูดิทิ้งสมอเลย
ผมขอหาโทรศัพท์ครับ
เสาหน้าหัก
ผมกับ พี่ปิดไมค์ในเกมผมหน่อย
อุ้ยมันหาปูน
ที่พี่ปิดไมค์ในเกมผมยัง
ยังไม่ได้ปิด มันจะยิงเราแล้วต้า
โอเค
หลุดแล้วเหรอมันไอ้นี่หลุดแล้วเหรอ ต้าขึ้นเรือมาได้เปล่า
ขึ้นได้
เอาดิดอกสมอเร็ว
drop drop ผม drop ไม่ได้พี่ มันกำลังเสียสมองขึ้นนี่ ดูผม
เดี๋ยวพี่จะยิงดอกสมอให้ โอ้โหไม่โดน เฉียดไปนิดนึง มาดิดิฟเรือยิงกูอีกทีดิ <laughs> กูชอบจังเลยว่ะไอ้ลำเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่ดอกสมอเล็กสองเม็ด
แต่ผมต้องใช้ดาบอ่ะมันดาบกันนะผมไม่ไหว
มึงโดนลุมไอ้นี่เหรอ เฮ้ยมันเอามันสู้วะเนี่ย ไอ้ลำนี้มันเป็นนักสู้ มันยังปั่นไอ้ลำเนี่ย ฟังนี้มันพูดอะไรวะ เรายังไกลอยู่เราฟังมันได้ได้
ยัง ยังยังยังไม่ยังไม่ได้ยินนะพี่
มันมันยังไม่นี่เหรอ
ยังยังไม่ได้ระยะอะพี่
leader มันยังไม่สั่งการเนี่ย
ใช่ใช่
<laughs> หักขวาเดี๋ยวเตรียม diff ยิงมันเลย <laughs> นี่ไอ้เหี้ยนั่น leader leader ต้าเอานี่ไปเม็ดหนึ่งไปฮะ เอาดิ หยิบไปเออนั่นแหละ มันมาเนี่ยที่เซิร์ฟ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  ตา กูเก็บใบละ ไป สมอดอบดิฟ
หมอมันไปอ่ะอ๋อเสาธงหักไอ้เหี้ยยิงไม่ได้มุมยิงไม่ได้
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่ข้างหลังนี่มันอยู่ข้างหลัง ตายแล้วตาย
แตกแตกแตก
ไข่แม่งเปิดเชี่ยอะไรวะ
กูไปเรือแล้วกูไปเรือแล้ว
บนเรือเอ้ยมันอยู่ข้างบนอ่า
ช่วยกูหน่อย
มันไปเรือเราต้า
มันไม่เหลือเหี้ยแล้วเพื่อน มึงบึ้มเรือมาให้ดู มา มา
เปิดเชี่ยอะไรวะ
บึ้ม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 โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยมันยิงปืนใหญ่ใส่กูไอ้เหี้ยมันยิงปืนใหญ่ใส่กู
ปืนใหญ่ที่อะไรลูกสอง ปืน <laughs> กูยิงลูกซองใส่มันบอกปืนใหญ่ เฮ้ยมีเรือทางซ้าย เดี๋ยวไอ้ลำนี้ยังไงเนี่ยมึงยังไงเนี่ย เฮ้ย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  มาดิไอ้เวน มึงมามึงมานัวเหรอเพื่อน มึงมานัวเหรอเพื่อน
เชี่ยมันโหดจังวะ
No จบแล้วเพื่อนมึงมานัวเหรอเพื่อน Hello Hello
ที่มีคนมาเรือเรา
พี่กลับเรืออยู่แป๊บนึง